ฮายาโตะร่างสองกากจริงๆนะเหรอ ทำไมหลายคนถึงบอกว่าทักษะของตัวละครนี้มันไร้ประโยชน์ คลิปนี้เม้าท์มินจะมาบอกถึงความลับที่โคตรโกงของตัวละครนี้ หากใช้ได้ถูกวิธีจริงๆ ทุกคนจะต้องเปลี่ยนความคิด และต้องอยากได้ตัวละครนี้มาครอบครองอย่างแน่นอน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฮายาโตะแบบจัดเต็ม แต่ขอบอกเลยว่าดูจบแล้วคุณจะต้องชอบตัวละครนี้มากขึ้นแน่นอน เพราะเราจะบอกถึงเรื่องราวของตัวละคร ความเป็นมา ทักษะรวมถึงวิธีการทำอย่างไรให้ได้ร่างสองเร็วๆ อีกทั้งบอกถึงการใช้งานร่างสองที่จะทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะ วันนี้มีตัวละคร rare อย่างคาเพล่าเข้ามาอยู่ในตู้สุ่ม Lucky Royale ถึงวันที่ เก้า กันยานะคะ ใครมีเพชรก็ไปสุ่มได้เลย ที่ว่า rare เนี่ยก็เพราะว่าก่อนที่จะนำมาขายเนี่ยเราต้องซื้ออิชิตันก่อนเพื่อนำโค้ดมาสุ่ม ซึ่งการสุ่มนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะ บางคนเนี่ยสองฝาก็ได้เลยในขณะที่บางคน สี่สิบห้าสิบ ขวดก็ยังไม่ได้ แต่เอ๊ะ พี่มินจะมาบ่นทำไมเนาะ พี่ก็แค่อยากมาเตือนความจำทุกคนจำได้หรือเปล่า ก่อนที่จะมีคาเพล่า มีตัวละครชายคนนึง เขาก็เคยทำให้เราต้องเบาหวานแรกกันมาแล้ว คนนั้นก็คือฮายาโตะ ซึ่งพี่ก็เป็นอีกคนนึงที่เป็นเหยื่อการตลาดในครั้งนั้น เรียกได้ว่าพี่แทบจะกินแทนน้ำเปล่าอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ เจ็บใจมาก คนไหนที่เคยไปสุ่มฮายาโตะเหมือนพี่ก็มากดไลค์รายงานตัวกันหน่อยนะ
Okay.
ที่พูดมาถึงขนาดนี้เนี่ยเพื่อเป็นการบอกว่าตัวละครนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับความนิยมสูงมาก กับการเจาะเกาะเมื่อเลือดลด แถมฮายาโตะก็ยังเป็นพี่ชายของเคลลี่ อีกหนึ่งตัวละครหญิงที่ได้รับความนิยมสูง ฟังไม่ผิดแล้วค่ะ ฮายาโตะคือพี่ชายของเคลลี่นะคะ แต่ถูกจับแยกกันตั้งแต่เด็ก บางคนเนี่ยนึกว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันไม่ใช่นะคะ แฟนของเคลลี่เนี่ยก็คือแม็กซิมจ้ากลับเข้าเรื่องมาหน่อยดีกว่าเนาะ อันนี้มันเรื่องส่วนตัวค่ะ เดี๋ยวยาว หลังจากที่เคลลี่ได้รับการปลุกพลังเป็นเคลลี่ The Swift เอ้ยว่าง่ายๆก็คือเคลลี่ The Flash หรือเคลลี่ร่างสองนะคะ ก็ถึงเวลาของฮายาโตะแล้วที่จะต้องได้รับการปลุกพลังเช่นกันค่ะ ซึ่งภารกิจที่ให้ทำก็ง่ายกว่าของเคลลี่มากๆ โดยจะมีถึง สี่ ภารกิจด้วยกัน หนึ่ง สร้างความเสียหายให้ครบตามที่กำหนด สอง สังหารคนด้วยคาตานะ สาม ครั้ง ข้อ สาม สังหารคนตอนเลือดลดต่ำกว่า หนึ่งร้อย หน่วยให้ได้ สิบ คน ข้อ สี่ บูย่า สิบ ครั้ง ทั้งหมดเนี้ยที่กล่าวมานะคะ ต้องไม่ใช่ในโหมดสร้างห้องนะคะ แต่ก่อนที่จะปลุกพลังได้ น้องต้องมีตัวละครฮายาโตะก่อนค่ะ ซึ่งตัวทดลอง เจ็ด วันเนี่ยก็ทำไม่ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย GM เนี่ยก็เคยได้นำฮายาโตะมาแจกฟรีหลายครั้งมากๆแล้ว หมดกันกับที่ยอมเป็นเบาหวานเมื่อปีก่อน ทุกภารกิจเนี่ยสามารถไปเล่นในโหมด สี่ วี สี่ หรือโหมดอีเวนท์ทั่วไปอย่างกระชากแท็ก วางระเบิดหรือออกอาวุธ มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายกว่าที่เราต้องไปสู้กับคนอีก สี่สิบเก้า คนในโหมดแรงแล้วก็โหมดธรรมดานะคะ ซึ่งตอนที่พี่เก็บภารกิจนี้เนี่ยพี่ก็เข้าไปเล่นในโหมดออกอาวุธ แต่พี่ดันไปเล่นในวันสุดท้ายและมันไม่มีอาวุธคาตานะในวันนั้นนะคะ พี่ก็เชื่อว่ามีเพื่อนๆและน้องๆอีกหลายๆคน ก็ยังทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จเหมือนกัน พี่ก็เลยจะมาแชร์วิธีที่ทำให้ภารกิจนี้สำเร็จได้ง่ายและไวที่สุด ซึ่งอาจจะเกรียนหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ใช้ได้ผลแหละ โดยโหมดที่พี่เลือกนะคะ ก็จะเป็นโหมดทั่วไปแผนที่เกาะสวรรค์ พยายามเล่นในช่วงเวลาที่ไม่ตึงมาก คือยิ่งดึกก็จะยิ่งตึงนะคะ จากนั้นพยายามเลือกลงสถานที่ที่คิดว่าน่าจะมีคาตานะ อย่างเช่น คาตู บิมา หอดูดาว โพชินก เพราะว่ามันจะทำให้เราฟันคนได้ง่ายกว่านะคะ ต้นเกมเนี่ยคนยังไม่ค่อยมีอาวุธกัน อย่างแรกก็คือให้เราใช้ตัวละครฮายาโตะในการทำภารกิจ แล้วหากคนไหนมีทักษะของหงอคงก็ให้เอาไปด้วยนะคะ
Okay.
เนื่องจากการแปลงร่างเป็นพุ่มไม้เนี่ยจะทำให้เราเข้าใกล้ศัตรูแบบที่ศัตรูไม่ทันรู้ตัวได้ง่ายมากๆ จากนั้นค่อยทำการฟันค่ะ แต่ประเด็นคือทำไมพี่ฟันไม่โดนหัวตั้งแต่ทีแรก เอาซะเกือบตายเลยนะเนี่ยส่วนคนไหนที่ไม่มีหงอคงก็ยังมีวิธีอยู่ คือเราต้องแคมป์อยู่ที่ใดสักแห่ง เวลาพี่เห็นศัตรูอยู่ไกลมากเนี่ย พี่ก็จะยังไม่ยิงศัตรูนะคะ เลือกที่จะเข้าใกล้ศัตรูให้มากที่สุดก่อน ต้องไม่ให้ศัตรูรู้ว่าเราอยู่แถวนี้ด้วยนะคะ จากนั้นในคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าศัตรูวิ่งฟาร์มของบ้านทุกหลังจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายนะคะ พี่ก็เลยมารอดักเขาในบ้านที่อยู่ฝั่งซ้ายฟันไม่โดน โอ้โห คือน้องๆอาจจะไปฝึกฟันหัวในโหมดฟรีสไตล์ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาฟันจริง
Okay.
ส่วนคนสุดท้ายที่พี่ได้มาเนี่ยคือง่ายหน่อย คือคนนี้เขาไม่อยู่หน้าจอพอดีค่ะ อาจจะเน็ตหลุดหรืออะไรก็ได้ โอเคค่ะ แล้วในตอนนี้เราก็ทำภารกิจครบทั้งสี่ข้อแล้ว หลังจากที่กดรับทั้งหมดเนี่ย ให้เรามากดปุ่มปลุกพลังนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถอัพเลเวลได้ถึงเลเวลสอง ด้วยการใช้ชิ้นส่วนเติบโตนะคะ ส่วนเลเวลที่เหลือเนี่ย จะได้หลังจากที่เราสะสมชิ้นส่วนตัวละครนั้นอีกที โอเคค่ะ แล้วในที่สุดก็มาถึงวิธีการใช้ตัวละครนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งเป็น skill แบบกดใช้เหมือนอาล็อกหรือไม่ก็พวกหงอคงนะคะ โดยเลเวลสองเนี่ยจะลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที เอออืม หมดแล้ว cooldown จะอยู่ที่ ห้าสิบ วินาที ก็ถือว่าไม่ได้นานมากถึง หนึ่ง นาทีนะคะ แต่สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของตัวละครนี้เลยก็คือ skill ที่มีเวลาอยู่น้อยนิดนั้น จะหยุดทำงานทันทีหลังจากที่เรายิงสวนศัตรู นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนหลายคนมองว่าตัวละครนี้มันกาก แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าทักษะของตัวละครนี้จะสามารถใช้ประโยชน์ได้ในหลายสถานการณ์ เราไปดูกันเลยดีกว่ากับ สิบ สถานการณ์รอดตายด้วยฮายาโตะร่างสอง ในเกม Free Fire ยังมีหลายครั้งที่เราต้องไปชันหน้าตรงๆกับศัตรู แค่เรายังนึกไม่ออกเท่านั้นเอง ในสถานการณ์ที่พบบ่อยนั่นก็คือ หนึ่ง การวิ่งเข้าชาร์จศัตรูแบบตรงๆ ในกรณีที่เราไม่มีทางเลือก เนื่องจากวงบีบหรือสถานที่ไม่สามารถทำให้วิ่งจุกออกมาได้นะคะ หรือเพื่อนเราเนี่ยล้มอยู่ตรงหน้าแล้ว เราก็ต้องรีบเข้าไปช่วย เพราะสถานการณ์ที่เสียเปรียบขนาดนี้ การสู้แบบสองต่อหนึ่งก็คงไม่ไหวแน่ๆ การกดใช้ skill แบบนี้จะเป็นการยืดเวลาตายของเรา ให้มีโอกาสได้ต่อสู้ศัตรูมากขึ้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ก็ตาม แต่มันก็ทำให้เราโกงความตายได้ในเสี้ยววินาทีนั้น หรือในกรณีที่เราไม่มี ice wall แล้ว skill นี้เนี่ยอาจจะช่วยชีวิตคุณได้ อย่างเช่น ตี้ของพี่ติดตี้ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีตี้เผือกมาจากด้านข้าง ถ้าพี่กด skill แล้วยิงสวนมันก็อาจจะทำให้มีสิทธิ์รอด แต่ประเด็นคือเวลานั้นมันค่อนข้างกระทันหันและโดนลุมจากทุกทิศทั่วไทยนะคะ จนทำให้พี่ลืมกด skill แล้วก็ สถานการณ์ที่สอง สายแท้ง สายแท้งคือผู้เสียสละของทีมเวลาวิ่งขึ้นชาร์จบนบ้านหรือขึ้นป้อม ซึ่งตรงมุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่ศัตรูสามารถ snipe ยิงเราได้ และพี่ก็รู้ว่าน้องๆก็เคยทำ หรืออาจจะเป็นผู้ถูกยิงเสียเอง ก็ให้เราวิ่งนำหน้าเพื่อนๆ แล้วกด skill ก่อนขึ้นบันได พร้อมอาจจะเหลือเลือดเพียงพอที่จะช่วยเหลือเพื่อนต่อได้หรือสถานการณ์ที่สาม เช่นเดียวกันกับสลิง จากที่พี่ได้ไปทำการทดลองมาแล้วเนี่ย เราต้องกด skill ก่อนใช้สลิงนะคะ เพราะระหว่างที่เราโหนเนี่ย จะไม่สามารถกดอะไรได้เลย ทั้งนี้ควรเป็นสลิงแบบระยะสั้นๆนะคะ เพราะ skill ของฮายาโตะมีแค่สามวินาทีเท่านั้น ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะหมดก่อนกลางสลิงเสียอีก จะดีมากเลยถ้ามันเพิ่มเป็นห้าวิได้ก็ยังดี สถานการณ์ที่สี่ค่ะ วิ่งเข้าวง คิดว่าทุกคนต้องเคยถูกดักวงกันมาบ้างแล้ว การวิ่งเข้าวงเป็นจังหวะเวลาที่เรากับศัตรูประชันหน้ากันพอดี จึงเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการกดใช้ skill เพื่อจะได้เข้าวงได้ทันแล้วมีเวลาตั้ง ice wall สถานการณ์ที่ห้า ตอนที่กระโดดลงจากบนบ้านหรือที่สูง ซึ่งจังหวะนั้นเราจะไม่สามารถกดยิงหรือทำอะไรได้เลย แถมเมื่อลงมาถึงพื้นแล้ว เราก็มีการย่อตัวด้วย จังหวะนั้นถ้าแจ็คพอตก็จะเจอศัตรูพอดี
お前はもう死んでいる。何？
สกิลของฮายาโตะก็จะช่วยลดความเสียหายที่ศัตรูยิงมาในตอนที่เราอยู่กลางอากาศ ซึ่งอย่าลืมนะคะ ต้องกดสกิลก่อนกระโดดลงค่ะ สถานการณ์ที่หก ป้องกันการ snipe ยิง หากเราอยู่บริเวณที่มีบ้านเยอะ บางทีก็อาจจะมีศัตรูรอ snipe ยิงเราอยู่ก็เป็นได้ ก็ให้เรากดสกิลรอไว้ก่อนเลย สถานการณ์ที่เจ็ด เวลาอยู่บนป้อมเป็นที่รู้กันดีว่าเวลาเราขึ้นป้อมความสูงของที่กั้นเนี่ยจะพอดีแค่ระดับเอวของเรา ซึ่งในตอนที่เราต้องยืนขึ้นเพื่อยิงศัตรูก็เป็นช่วงเวลาที่จะเห็นท่อนบนของเราเต็มๆ ให้เรากด skill และยืนขึ้นมานิ่งๆก่อนเพื่อเป็นการล่อศัตรูให้ยิงเรามา ซึ่งในตอนนั้นศัตรูก็จะอยู่นิ่งๆเช่นกัน ระหว่างนั้นให้เรายิงสวนกลับ สถานการณ์ที่แปด คือการแคมป์ในเต็นท์ ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยเหมาะสมที่จะมาแคมป์เท่าไหร่หรอกนะ เนื่องจากว่ามันมีทางเข้าออกแค่ทางเดียว แต่ถ้าเราต้องแคมป์จริงๆ ก็ให้หันหน้าออกไปข้างนอก หากเราได้ยินเสียงฝีเท้าของศัตรูเข้ามาใกล้ๆ ก็ให้เราเตรียมกด skill ได้เลย สถานการณ์ที่เก้า ก่อนขี่บอร์ด ซึ่งส่วนมากก็ต้องใช้เมื่อยามวงบีบ หรือเพื่อจูเปลี่ยนตำแหน่ง การกด skill ก่อนขี่ airboard อาจทำให้เราได้รับความเสียหายน้อยลง ยิ่งถ้ามีกระทะมาปิดตูด มันก็จะทำให้เป็นการป้องกันที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านหลังของกระทะและด้านหน้าของฮายาโตะ และแล้วสถานการณ์สุดท้ายพี่เชื่อว่าทุกคนที่เล่น Free Fire ต้องเคยเจอกับการที่โดนยิงตายในน้ำ และนั่นก็คือสถานการณ์ที่สิบ การอยู่ในน้ำ ต่อให้เราเป็นคนที่เล่นเก่งแค่ไหน แต่วงไม่เป็นใจแล้วบีบไปกลางน้ำ เราก็ต้องสู้บนฝั่งให้ถึงที่สุดก่อนที่จะลงน้ำ เพราะนั่นคือความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากที่สุด หากเราไม่มีไอซ์วอลเยอะมากพอ การต่อสู้ในน้ำนั้นจะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากมากๆ ซึ่ง skill ของฮายาโตะจะช่วยเราได้ เพราะเมื่อไหร่ที่เราเริ่มโดนยิง ให้เรากด skill ทันที นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างของ skill นี้ที่สามารถกดใช้ในน้ำได้ ไม่ต้องกดก่อนลงน้ำ มันอาจจะทำให้เราขึ้นฝั่งได้ทันเวลา เป็นอย่างไรกันบ้างกับพลังที่แท้จริงของฮายาโตะร่างสอง เชื่อว่าคลิปนี้คงทำให้เพื่อนๆเห็นถึงประโยชน์ที่จะเอาทักษะนี้ไปใช้ในสถานการณ์จริง ขอเพียงแค่อย่าลืมกด skill ก่อนก็พอ อย่างน้อยที่สุดก็แค่เปลี่ยนมุมมองจากกากให้มาเป็นเก่งขึ้นมาได้ในอีกหนึ่งระดับ แต่ถ้าจะให้โกงเลยก็อยากให้ skill นี้มีผลสัก สิบ วินาที แล้วหยุดทำงานก็ต่อเมื่อเรายิงสวนกลับเหมือนเดิม แบบนั้นน่าจะดีกว่านะคะ เพราะในวิดีโอตัวอย่างก็นะ ทำซะหลายวินาทีเชียว สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่